สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะคะ สาวดำเป็นไข้อย่างแรงท่านผู้ชม วันนั้นก็แก้บนให้กับพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ที่สาวดำบนท่านไว้ว่า ขอให้เลขเข้าสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ ขอให้เลขพ่อปู่ศรีสุโธเข้า ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ค่ะ ก็ปรากฏว่าเลขของปู่พ่อปู่เข้านะคะ แล้วก็เข้าหลายหลายปู่นะคะ คือเลขสวนธรรมอันที่จริงแล้วเข้ามา7งวด8งวดนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมี FC สนใจเท่าไหร่นะคะ ก็มีผิดงวดเดียวงวดที่ต่อจากที่ท่านให้503นั่นแหละค่ะ เลขบนออก750นั่นนะคะ ก็เข้าของท่าน50แล้วก็มีเลขหลายๆพ่อปู่เข้านะคะท่านผู้ชม สาวดำก็กลัวจะผิดสัจจะเพิ่มเข้าไปอีก ก็ไปโตนน้ำสระนั่นแหละค่ะสระลึก8 เมตรนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สระยาวนะคะสระนั่นยาว200 เมตรนะคะสระยาว200 เมตร ความลึก8 เมตร ท่านก็เห็นแล้วนะคะว่าน้ำลึกสาวดำก็โดดตามลงไปค่ะนะคะ บอกพ่อปู่ศรีสุโธแล้วว่าลูกได้แก้บนแล้วได้โดดน้ำให้ท่าน แต่นี่ฝนก็ตกตกตลอดค่ะ ตอนที่สาวดำโดดน้ำมันก็มันตกมา5-6 วันติดต่อกันเลยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ทีนี้ก็ฝนก็ตกพอโตนน้ำแล้วก็ฝนมันก็ตกอีกกันแล้วมันก็ตกต่อจากนั้นมาถึงวันนี้ท่านผู้ชม ทั้งหมดก็9 วัน 9 คืน สาวดำก็เป็นไข้ เมื่อวานนี้ก็พาปู่388นะคะ ซึ่งท่านเป็นร่างของพ่อปู่ศรีสุโธก็ต้องไปตามคำสั่งที่พ่อปู่ศรีสุโธให้ไปที่คำชะโนด เพื่อไปเบิกทรัพย์ ไปเบิกสมบัติ ไปเบิกขุมทรัพย์ขุมสมบัติที่เป็นของสาวดำตั้งแต่ในอดีตชาติท่านบอกอย่างนั้นนะคะ ก็ไปกันค่ะ3 คน โอ้ยกลับมาถึงสวนธรรมตี 2:33 นาทีนะคะท่านผู้ชม คือตอนที่สาวดำมาถึงที่อำเภอเมืองพลนั้นมันตี 1:53 นาทีพอมาถึงสวนธรรมมันเป็นตี 2นะคะ33 นาทีท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นไข้เมื่อเช้านี้ลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ ตัวร้อนเป็นไฟเลย แต่ก็พอดีเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านมา นิมนต์ พระอาจารย์ไปฉันเช้าที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ ท่านก็มีภารกิจของท่านก็สาวดำเลยไม่ได้ออกไปที่สวนธรรมก็โอ้ยถ้าได้ออกไปนี่คงจะ นั่นค่ะ ทีนี้ทางเข้าสวนธรรมก็ย่ำแย่มากค่ะ ก็พอตุลูดไปได้เมื่อก่อน แต่ทีนี้มันตกติดกัน8 วัน 9 วันมันก็ตุลูดไม่ได้แล้วนะคะตุลูดไปอีกไม่ได้นะคะ ทีนี้ ก็สาวดำก็จะมาให้ท่านดูนะคะ ว่าเลขซองนะคะ เลขซองนี่เข้า5 งวดติดแล้วนะคะ เข้า5 งวดติดแล้วเลขซองนะคะ ทีนี้ก็เหลืออีกงวดหนึ่งก็คืองวดวันที่1 พฤศจิกายน 2564 ก็เป็นงวดสุดท้ายคือให้1 ปีนะคะ แล้วก็ฮานอยก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็หมดสัญญากันวันที่1 พฤศจิกายน 2564 จ้า ทีนี้เลขที่สวนธรรมนะคะ ที่พ่อปู่ให้ นะคะก็มีหลักฐานนะคะ แต่สาวดำเก็บเอาไว้ทุกงวดนะคะ แต่ไม่รู้หาอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ อันนี้งวดที่พ่อปู่ให้ 038 นะคะ มันก็ออกล่าง 83 ก็ถือว่าของท่านเข้านะคะ แล้วก็มีเข้าอีกหลายก็ที่สาวดำวงกลมไว้นะคะ นี่คือเลขในสวนธรรมมีทั้งหมดทั้งมวลแค่นี้นะคะ เนี่ยก็เข้าตามนี้นะคะ นั่นคืองวดวันที่1 ตุลาคมค่ะ ที่สาวดำเอา ไอ้ปากกาแดงวงกลมไว้นะคะ เมจิสีแดงวงกลมไว้นั่นคือเลขที่ถูกไม่ว่าจะเป็นปู่เจ๊ก นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อปู่388นั่งเอาที่สวนธรรมไม่ว่าจะเป็นน้องเพ้นเด็ก2 ขวบนะคะ ของหลวงพ่อพรเข้านะคะงวดวันที่16 ตุลาของหลวงพ่อพรหลุดนะคะ แล้วก็ของปู่เกี้ยงก็เข้า ของพ่อปู่โอเล่ก็เข้านะคะ ดูนะคะที่สาวดำวงกลมไว้ค่ะ ค่ะ นี่งวดของวันที่16ที่ผ่านมานะคะ ก็มีเข้าของพ่อปู่ศรีสุโธของพ่อปู่เจ๊กก็เข้านะคะ ของน้องเพ้นก็เข้านะคะ ของปู่เกี้ยงก็เข้านะคะ นั่นคือหลักฐานเลขที่สวนธรรมก็มีเท่านี้นะคะ ค่ะ แต่คนก็ไม่ค่อยเข้ามาดูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า คงไม่มี คือสาวดำนำเสนออะไร ที่มัน โลดโผนเนี่ยสาวดำก็ทำไม่เป็นนะคะ <laughs> นะคะ ที่และอีกอย่างก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปออกนอกสวนธรรมนะคะเพราะปู่ศรีสุโธไม่ให้ท่านไม่ให้ไปนะคะ เพราะเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้สาวดำเปิด ท่านให้สาวดำเปิดพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาลงช่องนะคะ ที่ท่านเอาให้ไว้ใส่ซองเอาไว้ท่านเขียนให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต้องเอาไว้ตอนแรกก็จะ บวงสรวงพรุ่งนี้นะคะทำพิธีใหญ่ปรากฏว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแฉะ คนมาไม่ได้นะคะ ก็เลยเลื่อน ทีนี้ อาจารย์ท่านกลับมาจากไป ติดจิตนิมนต์ที่ลูกศิษย์มานิมนต์ไปสาวดำถึงจะได้ถามท่าน นะคะก็ได้ใกล้ก็ท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้ บวงสรวงไม่ได้ก็ต้องไปเลื่อนน่าจะไปเลื่อนไปวันที่วันอังคารนะคะ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วัน เอาวันพุธ นะคะพฤหัสวัน21นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะก็จะเป็น22 23 4น่าจะเป็นประมาณวันที่25โอ้ไปตรงกับ วันออกพรรษานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าชัดเจนยังไงสาวดำก็จะบอกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ท่านกลับมาจาก ที่ลูกศิษย์มารับไปนะคะที่ท่านมีกิจนิมนต์2ที่นะคะวันนี้ ส่วนสาวดำก็ จะออกไปดูคนงานที่เขา เคลียร์หินค่ะหินนะคะก็ยังเหลืออีกเยอะท่านผู้ชม เส้นทางที่เข้าไปหน้ากระท่อมปู่388นะคะ200 เมตรนะคะท่านผู้ชม200 เมตรค่ะหินก็น่าจะประมาณเป็น100 คิวค่ะ ลูกบุญธรรมก็ให้มาแล้ว50 คิวค่ะ นะคะลูกบุญธรรมให้มา50 คิวก็เหลืออีก50 คิวเงิน FC ที่ส่งมาก็ประมาณ10,000เมื่อวานนี้สาวดำดูได้10,000แต่ว่านั่นเขาส่งมาซื้อไอ้นั่นค่ะส่งมาซื้อ ของ ข้าวของ จิปาถะที่เกี่ยวกับ ไหว้ นะคะเฉพาะบายสีก็3ชุดก็15,000นะคะบายสี3ชุด15,000ค่ะ นะคะทั้งหมดเป็น3ชุดแต่ท่านให้เอารวมกันมาตั้งโต๊ะเดียวเป็นรวมกันก็คงจะเยอะมากอะนะคะ น่าจะอยู่ประมาณเพื่อที่เรานั้นจะได้รับโชค3ตัวนะคะจากพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ก็ช่วยสาวดำนะคะถ้าสาวดำไม่มีปัจจัยไปซื้ออะไรมา จัดตามที่เราอยากจะได้เลข3ตัวนี้สาวดำก็ มีทางนี้ก็ต้องบอกกับ FC นะคะบอกบุญกับ FC นะคะ แล้วก็มีไอ้อะไรนะไอ้เครื่องเสียงอะค่ะ เครื่องเสียงนะคะติดต่อเขาไว้แล้วก็คือ 5,000 บาท เครื่องเสียง 5,000 บาทนะคะส่วนเครื่องบายสีชุดใหญ่ นะคะ ก็จะตก ก็ ราวๆ50,000 บาทแน่นอนค่ะเพราะว่าเฉพาะบายสีชุดละ 5,000 นี่ก็3ชุดมันก็ 15,000 แล้วเครื่องเสียงอีก 5,000 ก็5ก็เป็น 20,000 แล้ว นะคะ ของทุกอย่างที่ซื้อที่มาจัดมันก็เยอะมากท่านผู้ชม นะคะแล้วก็สาวดำก็ทำเต็มที่ค่ะเพื่อที่อยากจะได้ตัวเลข ฝาก FC นะคะ FC สาวดำนั้น ดีจริงๆค่ะตั้งแต่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เปิดช่อง ตั้งแต่สร้างวัดถ้ำนาคานะคะ เมื่อวานนี้ ทางพระหลานนะคะก็ได้บอกบุญมานะคะกำลัง เททางทำทางขึ้นมาวัดถ้ำวัดภู วัดถ้ำนาคาค่ะ ตอนที่สาวดำไปสร้างนั้นก็คือยังใช้ ถนนของเจ้าของสวนป่ายางเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาไม่ให้เดินนะคะ เราก็ต้องมาตัดถนนทางนี้ นะคะทีนี้สาวดำก็ได้แบ่งปัจจัยของ FC ทุกคนที่ช่วยสาวดำไม่ว่าจะสร้างวัดถ้ำนาคาหรือสร้างสวนธรรม สาวดำก็ได้แบ่งส่งไปให้พระหลานนะคะ ซึ่งท่านได้ไปซื้อหิน นะคะ สาวดำก็ส่งปัจจัยไปถวายท่านทางโน้นก็เงินของ FC นั่นแหละค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็ส่งไปให้ท่าน 5,000 เมื่อวานนี้ค่ะส่งไปให้พระหลานเพื่อที่จะได้ไปเป็น ค่าใช้จ่ายในการสั่งหินมาเทถนนขึ้นวัดถ้ำนาคาอีกด้านหนึ่งค่ะ คืออีกด้านหนึ่งที่เราเคยใช้ตอนที่สาวดำไปทำ ไปก่อสร้างวัดถ้ำนาคานั้นเป็นสวนยางของเฒ่าแก่ที่เราขอเขา ขนอิฐหินปูนทรายขึ้นมาสร้างวัดนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เราเดิน เราก็ต้องมาเดินเส้นของวัดภูน้อย แล้วก็แยกซ้ายมา หาวัดถ้ำนาคาที่อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะก็คุยให้ทุกๆท่านเข้าใจสำหรับ FC ของสาวดำคงจะเข้าใจแล้วนะคะ FC พันธุ์แท้ต้องทราบความเคลื่อนไหวจากสาวดำที่เป็นคนพูดตรงๆนะคะ ส่วนเลขพ่อปู่ศรีสุโธพรุ่งนี้จะได้นะคะ คือพรุ่งนี้สาวดำก็จะเปิดไอ้ที่ท่านเขียนให้นะคะ เปิดตัวเลขที่ท่านเขียนให้เพื่อที่จะเอาลงช่องให้กับ FC ค่ะ ใครมีปัจจัยช่วยนะคะ ช่วยสาวดำหน่อยนะคะ ท่านช่วยมาทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ว่าส่วนที่ท่านส่งปัจจัยมาซื้อ นะคะ ซื้อผลไม้ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดในพิธี บวงสรวงพิธีบายศรีนะคะ นั่นคือชุดใหญ่ค่ะ แต่เมื่อวานนี้สาวดำได้แบ่งปัจจัยส่งไปให้พระหลานเพื่อที่ไปใช้จ่าย ในหินทรายที่ขึ้นมาทำถนนนะคะ สาวดำก็ต้องบอก FC ให้ทราบนะคะ ท่านก็อนุโมทนาสาธุรับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกันนะคะ เป็นเงินของ FC ค่ะ นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นของสวนธรรมค่ะ ของสวนธรรมนี่สาวดำนี่ตั้งใจก็ตั้งใจทุกอย่างทุกที่ทุกครั้งนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ตั้งใจจะขอท่าน3ตัวตรงค่ะ ก็บายศรีชุดใหญ่นะคะ จัดชุดใหญ่ค่ะ มีเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็มีท่านให้ลูกหลาน ร้องเพลงและรำให้ท่านฟัง หลังจากหวยออกวันที่1 พฤศจิกายนแล้วท่านเน้นข้อนี้ท่านจำไว้นะคะ ท่านขอข้าวสาร กระสอบใหญ่นะคะ300กระสอบท่านฟังเอาไว้นะคะ300กระสอบค่ะ เพื่อที่จะแจกทานบารมีตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านออกคำสั่งมานะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวดำทำในฐานะที่เป็นลูกสาวของท่าน และพระอาจารย์ที่พ่อปู่388เป็นร่างของท่านจะต้องทำตามคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธที่บัญชาการมาเท่านั้นไม่ว่าจะสึกหรือจะบวชไม่ว่าจะ บวช อะไรนะบวชฤาษีอะไรก็แล้วแต่ค่ะนั่นแหละก็ทำตามคำสั่งของพ่อปู่ทั้งนั้นค่ะสาวดำพูดตรงไปตรงมาและจริงใจชัดเจนนะคะ คืองวดนี้จะขอท่าน เป็นงวดที่ออกพรรษาเนี่ยค่ะออกพรรษา25นะคะก็ขอให้ปังๆขอท่าน3ตัว ท่านก็ บอกให้ ท่านก็ให้ล่างนะคะให้พาสาวดำเนี่ยไปหา แม่ย่าพันปีแล้วก็หา ท่านตาท่านปู่ท่านย่าอยู่ที่นั่นนะคะพาสาวดำไปพร้อมทั้งน้อง นุ่งไปนะคะเมื่อวานนี้กลับมาถึงนี่ 02:33 น.ค่ะ นะคะฟังไว้จำไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะปัจจัย300กระสอบนี่ไม่ต่ำจาก 300,000 กว่าบาทนะคะท่านผู้ชม นะคะท่านก็คงจะต้องให้3ตัวแน่นอนค่ะสาวดำมั่นใจอย่างนั้นนะคะก็ต้องบอก FC ค่ะทีนี้ว่าอย่าให้บาย เครื่องบวงสรวงและบายสีท่านจัดให้ท่านอย่างสมหน้าสมตาสมเกียรติสมศักดิ์ศรีพ่อปู่ศรีสุโธนั้น เรา FC ทุกคนต้องช่วยกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ สมหวังนะคะในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นี้นะคะ แล้วก็หนทางค่ะ หนทางค่ะ หินปูนหินทรายไออะไรนะหินคุกค่ะหินคุกก็นะอีกประมาณเมื่อวานนี้ช่างก็มาวัดแล้ว ท่านไอคนถนนก็มาวัดเนี่ยมันจะเขาบอกว่าใช้อีกประมาณ50คิวค่ะ50คิวนะคะถ้าใครมีพอช่วยก็ช่วยค่ะใครมีน้อยก็ส่งน้อยคนละ30 50หลายคนก็ผสมผสานกันมันต้องได้พอค่ะนะคะคือสาวดำก็ เป็นไข้แค่ไหนสาวดำก็ไปค่ะลำบากลำบนแค่ไหนสาวดำ ไม่เคยบ่นนะคะไม่เคยบ่นแต่เคยท้อแต่ไม่ถอย นะคะสาวดำจะดิ้นไปจนกว่าจะถึง จุดหมายปลายทางพร้อมๆกันกับ FC ของสาวดำค่ะ ต้องมีสักวันที่เราจะต้องได้3ตัวจากพ่อปู่นะคะขอให้ท่านโชคดีค่ะแล้วก็งวดนี้นะคะน้องเพ้นเมื่อวานนี้ค่ะนี่น้องเพ้นน่ะน้องเพ้นโผล่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะเมื่อวานนี้สาวดำให้ย่าเขาน่ะมาทำความสะอาดบ้านเพราะสาวดำไป คำชะโนดเมื่อวานนี้ นะคะเนี่ยเขาเขียนให้ย่าเขาค่ะย่าเขาให้มาสาวดำก็เลยเอามาเขียนเมื่อคืนนี้ <laughs> เมื่อเช้าเนี่ยค่ะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า